เริ่มแล้ว
สวัสดีบันทึกนี้บันทึกแบบ ยังไม่ได้เอาจริง บันทึกก่อนไลฟ์สดวันนี้เราเพิ่งมาถึง ก็เติมเสบียงก่อน จะขอบอกว่านี่คือก๋วยเตี๋ยวโบราณครับ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนะน้อง ร้านก๋วยเตี๋ยว โกเจง ที่นี่สุพรรณบุรีครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวโกเจงดูถ้วยก๋วยเตี๋ยวก่อนนี่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวโกเจงครับ โกเจงครับโกเจงมีร่วมมิตรด้วย นี่ครับบรรยากาศ น้องกินก๋วยเตี๋ยวหน้าแดงเลย
ไม่ได้เติมอะไรเลย
ไม่ได้เติมอะไรเลยครับ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณโบราณ ก๋วยเตี๋ยวแบบน้ำใสๆโบราณครับ น้ำใส เรามาเติมพลังก่อนเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดที่ร้านกาแฟร้านกาแฟแบบนี้เลย ที่นี่อะไรนะน้อง
น่าเสียใจ
นาเฮียชัยอ่ะ เฮียชัยที่สุพรรณบุรีครับเดี๋ยวค่อยอัปเดตทีหลัง
อ่าเฮียใช่
นาเฮียชัย พอๆกับมีให้มีนาเนาะ <laughs> นาเฮียชัยครับ นาเฮียชัยแอดสุพรรณบุรีครับ วันนี้เรามาส่งพลังรับพลังงานเติมพลัง เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวไลฟ์จริงๆเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะ <laughs>
เติมพลัง
เติมพลัง น้องไม่ปรุงแต่พี่จะปรุงไง
เป็นศูนย์การเรียนรู้ค่ะ แห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่ง การทำนาข้าว แต่เราก็จากการข้าวเตี๋ยวก่อนข้าวเตี๋ยว เติมพลังก่อน มี